กรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพกกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพมแถลงเตรียมจัดงาน Job and Market Fair มหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพคนพิการนายกันตพงษ์รังสีสว่าง ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพมกล่าวว่า กระทรวงพมภายใต้นโยบายพมใกล้คุณ มุ่งมั่น เร่งสร้างคุณภาพชีวิตคนพิการ เพื่อให้คนพิการเข้าถึงสิทธิ สวัสดิการได้ง่ายขึ้น ลดภาระหนี้สิน และมีโอกาสสร้างรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตในระยะยาว โดยงาน Job and Market Fair มหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพคนพิการ จะมีการบันทึกความร่วมมือ ด้านการส่งเสริมโอกาสการจ้างงานและการประกอบอาชีพ และรางวัล We Can Do เชิดชูเกียรติคนพิการต้นแบบ ตลาดอาชีพ และสินค้าของคนพิการกว่า สามร้อย ร้านค้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารรัฐประศาสนภักดีอาคารบี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา กรุงเทพมหานคร
งานนี้ก็เป็นความตั้งใจหนึ่งของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับว่าในปีนี้เราจะ จัดพื้นที่จัดเวที ที่จะให้คนพิการ ได้นำผลิตภัณฑ์ และที่สำคัญก็คือว่าเราต้องการสร้างโอกาสสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องคนพิการที่สามารถประกอบอาชีพได้ และที่สำคัญก็คือว่าเป็นจุด พบกันระหว่างนายจ้างกับ ลูกจ้างหรือผู้ประกอบการกับลูกจ้างที่เป็นคนพิการ ให้สามารถมาสู่การ พบปะ มีการจ้างงานเกิดขึ้น ตอนนั้นงานวันนี้เลยเราชื่อทั้ง Job และ Market ก็คือมีการจ้างงานด้วย แล้วก็มีเรื่องของการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็น สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของพี่น้องคนพิการจากจากทั่วประเทศไทย